ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและกลับมาพบกับการบอกเล่าสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆในอดีตโดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้อย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับว่าตัว Honda Click เนี่ยเพิ่งได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่แบบ All New แล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่ให้ความจุใหญ่ถึง 160 cc ซึ่งถ้านับกันดีๆมันก็เท่ากับว่านี่คือเจเนอเรชันที่ 6 ของรถมอเตอร์ไซค์ตระกูลนี้กันแล้ว ดังนั้นในวันนี้ครับผมจึงขอพาเพื่อนๆไปลองย้อนชมสเปคของตัวรถ Honda Click รุ่นแรกที่เป็นต้นตระกูลรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตสกูตเตอร์ยอดนิยมในประเทศไทยตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมากันสักหน่อยดีกว่าครับว่ามันจะมีรายละเอียดทางเทคนิคที่น่าสนใจอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นถ้าให้พูดถึงประวัติของตัว Honda Click 110 รุ่นแรกหรือที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเรียกกันอย่างติดปากว่าเป็น Click Carburetor ตัวรถรุ่นนี้เนี่ยได้ถูกเปิดตัวและวางจำหน่ายเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2006 นะครับก่อนที่จะยุติการผลิตไปในปี 2008 ซึ่งคู่แข่งของมันในยุคเดียวกันก็จะเป็นตัวรถ Yamaha Mio ที่ถือเป็นรถมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตสกูตเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทยของเรา โดยตลอดระยะเวลากว่า 3 ปีที่ตัว Honda Click รุ่นแรกได้ทำตลาดอยู่นั้น ทาง Honda ได้เน้นการโปรโมทรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ให้ตอบโจทย์กับผู้ใช้กลุ่มวัยรุ่นเป็นหลักนะครับ โดยสังเกตได้จากการที่พวกเขาได้ใช้กลุ่มผู้เข้าประกวดรายการ True Academy Fantasia ซึ่งเป็นรายการประกวดร้องเพลงที่มีเรตติ้งสูงเป็นอย่างมากในยุคนั้น มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับตัว Honda Click รุ่นแรก และดูเหมือนว่ามันจะเป็นแผนการตลาดที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าตัว Honda Click ตัว 110 คาบูเนี่ยก็สามารถกวาดยอดขายไปได้ค่อนข้างดีเลยในทุกรุ่นย่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Click Tune Up ขยับขึ้นมาเป็น Click Forward และตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนรุ่นก็คือ Click Play แล้วจึงค่อยเปลี่ยนโฉมมาเป็น Honda Click 110i ที่ทำให้รถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ยิ่งขายดีขึ้นไปอีก และมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีมาอย่างต่อเนื่องในรถมอเตอร์ไซค์คลิกโฉมถัดๆมาจนถึงปัจจุบัน โดยสเปคของตัวรถ Honda Click รุ่นแรกก็จะเริ่มจากการที่มันมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 4 จังหวะสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วความจุ 108 ซีซีจากขนาดกระบอกสูบ 50 มิลลิเมตรคูณช่วงชักอีก 55 มิลลิเมตรซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำไม่เหมือนกับคู่แข่งในยุคเดียวกันอย่าง Yamaha Mio นะครับที่แม้จะใช้เครื่องยนต์ความจุมากกว่าอยู่ 5 ซีซีแต่ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยอากาศเท่านั้น ส่วนตัวเลขพละกำลังสูงสุดที่ได้จากเครื่องยนต์ของตัวคลิกคาบูรุ่นแรกก็จะอยู่ที่ 9.1 แรงม้า PS ที่ 7,500 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดก็จะอยู่ที่ 9.2 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบต่อนาที ส่วนระบบส่งกำลังก็แน่นอนนะครับว่าจะต้องเป็นแบบระบบคลัตช์แห้งแรงเหวี่ยงทำงานร่วมกับชุดเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ต้องใช้เวลาอยู่นานพอสมควรเลยนะครับกว่าชาวไทยจะเปิดใจแล้วก็ยอมรับการใช้งานรถมอเตอร์ไซค์ที่มาพร้อมกับระบบส่งกำลังแบบนี้กันอย่างแพร่หลายเหมือนอย่างในปัจจุบัน ด้านชุดเฟรมของตัว Honda Click ก็จะเป็นแบบโครงเหล็ก Underbone มีฟลอร์บอร์ดที่กว้างขวางเอาไว้วางเท้าทางด้านล่าง ซึ่งเป็นหนึ่งในจุดขายสำคัญของรถมอเตอร์ไซค์แนวนี้ในยุคนั้น เพราะมันจะให้ท่านั่งในการควบคุมตัวรถที่มีความสะดวกสบายกว่ารถมอเตอร์ไซค์แม่บ้านทั่วๆไป โดยตัวเลของศาแผงคอของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็จะอยู่ที่ 6.3 องศา ส่วนระยะ trail ก็จะอยู่ที่ 80 มิลลิเมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นองศาแล้วก็ระยะ trail ที่กำลังดีสำหรับรถมอเตอร์ไซค์พิกัดนี้นะครับ ส่วนระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าก็จะเป็นชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวตั้ง และทางด้านหลังก็จะเป็นชุดโช้คต้นเดี่ยวพร้อมกลไกแบบ unit swing ส่วนระบบเบรกทางด้านหน้าก็จะมี 2 แบบนะครับ ทั้งแบบดิสเบรกที่จะทำงานร่วมกับปั๊ม floating mount caliper 2 ลูกสูบหรือไม่ก็ดรัมเบรกไปเลย แล้วแต่รุ่นย่อย แต่ระบบเบรกทางด้านหลังจะเป็นแบบดรัมเบรกเท่านั้นนะครับ ซึ่งที่สำคัญก็คือมันยังคงถูกส่งต่อมาจนถึงตัวคลิกรุ่นปัจจุบันอยู่เลย ไม่เว้นแม้แต่ตัว Click 160 รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับรุ่นที่ไม่มีระบบ ABS ด้านชุดล้อของมันก็จะมี 2 แบบอีกเช่นกันนะครับ โดยจะเป็นแบบล้ออัลลอยหรือว่าล้อซี่ลวดก็แล้วแต่รุ่นย่อย แต่อย่างน้อยชุดยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นไซส์เดียวกันนะครับ นั่นก็คือจะเป็นไซส์ 70/90-14 ทางด้านหน้า แล้วก็ 80/90-14 ทางด้านหลัง ส่วนมิติตัวรถด้านยาวก็จะอยู่ที่ 1,890 มิลลิเมตรด้านกว้าง 680 มิลลิเมตรและด้านสูง 1,070 มิลลิเมตรโดยระยะฐานล้อจะอยู่ที่ 1,270 มิลลิเมตรและความสูงเบาะก็จะอยู่ที่ 750 มิลลิเมตรและน้ำหนักตัวรถเมื่อรวมของเหลว ซึ่งรวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิงในถังน้ำมันความจุ 3.6 ลิตร ก็จะอยู่ที่ 95 กิโลกรัม โดยราคาสำหรับการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยของตัว Honda Click Carbu รุ่นแรกก็จะสนนตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 40,000 ต้นๆ ถึง 40,000 กลางๆ นะครับ และโดยประสบการณ์ของผมเองก็พบว่าตัว Honda Click รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งรุ่นที่ขี่ง่ายมากๆ ติดแค่เพียงมันอาจจะดูอืดแล้วก็อุ้ยอ้ายไปสักหน่อยเมื่อเทียบกับ Mio ที่เป็นคู่แข่งในยุคเดียวกัน โดยหากเพื่อนๆคนไหนเคยมีโอกาสได้สัมผัสรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ เพราะผมเองก็อยากจะรู้เช่นกันว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้กันบ้าง และก่อนจากกันไปยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงกด Following แล้วก็กด See First Fanpage Facebook MotoRival เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมจอห์น MotoRival ขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ